เทียบชัดๆ ตู่ปิยวดีเผยภาพขาขวาลีบลงวิ่งไม่ได้ตลอดชีวิต ก่อนหน้านี้ตู่ปิยวดีผู้จัดคนเก่งหงช่อง 3 ได้ออกมาเผยเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นมีอาการกระดูกเข่าร้าว ส่งผลให้ต้องเข้ารับการรักษาด้วยวิธีการผ่าตัดอาจทำให้ไม่สามารถวิ่งได้ตลอดชีวิต ล่าสุดในอินสตาแกรมของตู่ปิยวดีได้โพสต์ภาพขาของตัวเองซึ่งเห็นได้ชัดเลยว่าดูเล็กลงเมื่อเทียบกับอีกข้าง โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า ร่างกายเรียนรู้เก่งเข่าขวามีปัญหาไม่ควรรับน้ำหนักเยอะกล้ามเนื้อขาข้างขวาจึงลีบลง ส่วนข้างซ้ายก็ต้องแข็งแรงเผื่อข้างขวาไปด้วยแฮชแท็กอยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมัน ตามความคิดสติเราให้ทันอยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝัน และทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด ทีมงาน PNews ขอให้หายไวๆนะคะ